ครับ พบกับเราช่องบักหล่าโอบบุญนะครับผม คืนนี้เป็นคืนที่ 3 นะครับผม เวลา 3 ทุ่มกว่าๆ นะครับผม ตอนนี้เขาก็ยอมนอนแล้วนะครับผม อยู่ที่บ้านสวนบักหล่าโอบบุญบ้านหลังใหม่เนาะ คืนนี้คืนที่ 3 นะครับ ยอมนอนแล้วนะครับผม 3 ทุ่มนะครับผม ล้มตัวนอนแล้วตอนนี้นะครับผม บักหล่าโอบบุญของเรานะครับผม คุณแม่ นี่ แล้วก็ฝนกำลังจะตกนะครับ ฝนกำลังจะตกนะครับผม แล้วก็ง่วงสุดๆ เลย โอบบุญนอนโกลนด้วยนะครับผม ตอนนี้ นอนโกลนด้วยนะครับผม แล้วก็ลมแรงมากตอนนี้นะครับผม ลมพัดลมแรงมากนะครับผม เสียงโกลนดังมากนะครับผมคุณแม่ <laughs> สรุปว่าคืนที่ 3 นะครับผม นอนแล้วนะครับผม ช่วงเวลาประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆ นะครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับผม เป็นกำลังใจครับเสี่ยโอบด้วยครับผม กับบ้านหลังใหม่ของเขานะครับ สวัสดีนะครับผม